กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมได้มีการอัปเดตในส่วนของปืน Legendary ตัวใหม่เข้ามาแล้วผม และแน่นอนว่าเมื่ออัปเดตเข้ามาแบบนี้มาพร้อมกับตัวละครสาวสวยสุดน่ารักและเซ็กซี่แบบนี้ แน่นอนว่าพี่ลิงเนี่ยจะอดใจไหวหรือเพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดหาปืน Legendary กระบอกใหม่กระบอกนี้กันผมก็มาดูกันเลย โดยปืน Legend ในคราวนี้ผมจะเป็นปืน SPR 208 ปืนตระกูลสาย Marksman ตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้ผมที่เพิ่งให้เราเนี่ยสามารถทำ quest ปลดล็อกกันได้สำหรับคนที่อยากจะได้ common แต่เกิดว่าใครอยากได้ Legend นะผมแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยก็มาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดกันดีกว่าเนาะ ในส่วนของรางวัลนะผมแน่นอนว่าใหญ่สุดเนี่ยก็คือตัว SPR 208 ระดับ Legendary ผม หนึ่งในปืนที่รู้สึกว่าจะหลุดมาจากโลก The Matrix นะเพราะว่าสังเกตว่าเอฟเฟกต์ของตัวปืนเนี่ยมันจะมีเหมือนกับตัวอักษร The Matrix ปรากฏขึ้นมาด้วย ของรางวัลรองลงมาผมจะเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดครับผม บอกเลยว่าใครเป็นสายเก็บสะสมตัวละครผู้หญิงครับผม ตัวนี้เนี่ยน่าเด็ดน่าโดนมากก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเก็บสะสมมากๆเลย ของรางวัลรองลงมาผมก็จะเป็น skin ปืน AK47 ที่เป็นลายใหม่ผมเรียบๆแต่หรูหรา ถัดมากับตัว Calling Card ประจำปืนกระบอกนี้ผมโอ้โห Hidden Shot ครับผมเรียกได้ว่าเป็นสาว sniper ที่แท้จริง ระเบิดประจำเซตนี้ผมก็จะมีพวกระเบิดมีปืน MW11 ครับผมแล้วก็จะมีลายโดดล่มโดดล่อนลายใหม่ แล้วถัดมากับท่าเต้นใหม่ล่าสุดครับผมกับ Power Move ท่าเต้น B-boy สุดบ้าพลังครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งท่าเต้นใหม่ที่โอ้โหยิบยับยิบยับโอ้ใส่สะโพกยกย้ายใส่ศัตรูรัวๆนี่บอกเลยว่าศัตรูเห็นทีนี้ต้องหัวร้อนแบบสุดๆไปเลย และปิดท้ายด้วย Calling Card Legendary ผมที่เหมือนกับเป็นตัวคลื่นวิทยุสมัยก่อนนะ ในส่วนของ rate การออกของตัวปืนนะผมเรียกได้ว่าดวงล้วนๆเหมือนเดิมเพราะว่าพี่ลิงก็ไปเห็นหลายคนเนี่ยโพสต์อวดกันว่ากด 2-3 ครั้งกดครั้งเดียวเนี่ยตัวปืน Legend ก็ออกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ดวงแต่ละคนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะ เพราะฉะนั้นผมเราก็มาดูของพี่ลิงกันดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยเราจะเกลือเหมากระดานอีกหรือเปล่าและสำหรับคนที่อยากการันตีผมราคาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,900 กว่า CP นิดๆนะผมในกรณีที่เปิดเกลือแล้วโดนทั้งหมด 10 ช่องนั่นเองนะแต่เกิดว่าใครโชคดีผมแน่นอนว่าตัวปืนหรือตัวละครเนี่ยก็จะออกก่อนล่วงหน้านะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันล้วนๆเลยผมตาที่2มาได้ท่าเต้นของผม แต่ขอแบบตานี้รอบนี้ขอให้ปืนออกประมาณสักรอบที่7รอบที่8นี่จะดีมาก <laughs> แต่มันจะออกให้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ตัวละครโอ้ย AK มาผมโอเคเฮ้ยเนี่ยบอกเลยว่า AK skin นี้สวยผมใครที่ยังไม่มี skin ปืน AK สวยๆหรือว่า rare เนี่ย skin นี้ถือว่าเรียบหรูใช้งานได้ดีเลยนะโดยเฉพาะในโหมด BR นะที่เราเนี่ยเน้นใช้ AK47 เป็นหลักอยู่แล้วเนาะ ถัดมากับรอบที่5มาเป็น MW11 ครับผมดูทรงแล้วตานี้น่าจะเกลือ น่าจะกลับมาเป็นพี่ลิงคนเดิมอีกแล้วผมอัดคลิปทีไรเกลือตลอด โอ้โห ชาม เอาละรอบที่ 7 ครับผม จะเป็นอะไรปืนตัวละครหรือล่มล่อน อีก 3 ครั้งสุดท้ายตัวละครตัวละครมา และ รอบหน้าขอเป็นปืนนะ <laughs> อันนี้ขอมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนี่สังเกตว่าตัวละครนะผมก็มีโอกาสออกก่อนที่จะถึงครั้งที่ 9 ได้นะ อันนี้ก็แต่ย้ำว่าดวงล้วนๆเลยผม และรอบเนี้ย ขอเป็นปืนได้ไหมจบเลยนะ SPR ออกเถอะจบเลย SPR เป็น <laughs> ครับ Calling Card ก็ Calling Card ครับ โอเค ก็รอบนี้ผมจัดไปเกลือไปตามระเบียบนั่นเองนะมาแล้วก็ได้มาแล้วผมกับตัวปืนใหม่ล่าสุด spr208 ใน skin ระดับ Legendary หนึ่งในปืน Marksman ตัวใหม่ผมที่เรียกได้ว่าสไนแท้ๆเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยยังร้องไห้เลย และข้อมูลเพิ่มเติมผมในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครใช้ CP ซื้อของต่างๆในร้านค้าผมก็จะมีกิจกรรมพิเศษที่ถ้าเกิดว่าเราถึง CP ที่เรากำหนดเอาไว้เขาเนี่ยก็จะแจกในส่วนของตัวกล่องของผมให้แบบฟรีๆไปเลย ก็เรียกได้ว่า limit สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10,000 CP นะในกิจกรรมตัวนี้นะ ในส่วนโมเดลของตัวปืนนะผม SPR208 ระดับ Legendary เนี่ย บอกเลยว่าโคตรล้ำครับผมเป็นปืนแห่งไฮเทคยุคอนาคตจริงๆนะ สำหรับโมเดลของตัวปืนใน gameplay ผมเรียกได้ว่า ว้าว มีเอฟเฟกต์รอบๆด้วยผมก็ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวอยู่ และที่สำคัญนะผมก็คือตัวปืนเนี่ยมันจะมีกล้อง scope ครับผมที่เป็นเอกลักษณ์ Legendary เฉพาะปืนกระบอกนี้นะก็จะเป็น Tactical คูณ 6 ให้ ก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบปืนสวยๆผมกระบอกนี้เนี่ยก็สวยแน่นอน ในส่วนเอฟเฟกต์ของตัวปืนเมื่อเราทำการยิงแล้วก็ฆ่าศัตรูได้ผมจะเป็นการส่งศัตรูเนี่ยไปโลกหน้าครับผมก็เรียกได้ว่าอย่างกับ The Matrix เนี่ย เพราะฉะนั้นผมแล้วก็ไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผมเหมือนเดิมว่าตัวปืนเนี่ยพลิงก็ทำคลิปรีวิวแบบละเอียดไว้แล้วผมใครสนใจอยากจะลองเล่นแบบไหนสายไหนเนี่ยก็ลองไปปรับแต่งแล้วก็ดูกันได้ในคลิปเก่าของพี่ลิงนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นง่ายๆเนี่ยพี่ลิงแนะนำว่าเล่นเป็นสาย snipe ดีกว่าผมมันค่อนข้างดูและ control เหมาะสำหรับมือใหม่มากกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นสายวิ่งยิงเนี่ยจะเล่นลำบากนิดนึง และช่วงนี้ผมเราจะเจอกับคนทำ quest NA45 กันเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ perk กันระเบิดด้วยก็จะดีมากครับผมเราจะได้ไม่โดนยิงดอกเดียวตายอย่างเงี้ยโอ้ยเฉียวหน้าไปจิ๊ดนึง NA45 เต็มโอ้โหเต็มหลังกำแพงเพียบ นี่ก็มาอีกคนนึงนู่นก็มาอีกคนนึง อยู่ข้างในคือแบบว่าจุดตามจุดต่างๆเนี่ยยิ่งเป็นด่าน snipe เนี่ย NA45 เนี่ยเพียบเลยครับผม ต้องดักฆ่าดีๆนะ แต่ปัญหาคือเขาจะวิ่งมาด้านไหนเอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้โหไม่ทันเพื่อนบังนิดเดียว โอเคตรงนี้แตก โอ้โหเพื่อนแย่ง last shot ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ไม่ได้นะนี่มันศึกแห่งการเล่น snipe แท้ๆใครเล็งก่อนยิงเร็วก่อนคนนั้นได้ kill มันต้องแย่ง kill กันแล้วล่ะจังหวะเนี้ยผ่านหน้าผ่านตาผ่านกล้องงี้ไม่ขออนุญาตก็ล้มไปสิครับ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยไม่แตกโอ้โหเราเกือบแตกนิดเดียว ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวรอจังหวะให้เพื่อนตายก่อน โอเคเขาเล็งเพื่อนเราอยู่ จังหวะนี้อ้าวหายไปแล้ว แตกแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้อุตส่าห์โผล่หน้ามานิดนึง เอ้าวิ่งขึ้นมาแบบนี้ไม่ขออนุญาต แต่เฮ้ยโอ้โหโดนเอวไม่ตาย แต่เราจะตายเอง จังหวะนี้ยังไง อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ วิ่งมาแบบงงๆ อันนี้บอทแน่นอน ยังไงด้านขวาด้านขวาต้องมีหนึ่งคนแล้วล่ะแอบอยู่แถวนี้แหละอ้าว ไม่มีสักคนเลยครับ ไปไหนกันหมดเนี่ย <laughs> โอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจริงเวลาเจอ snipe อย่างนี้สถานการณ์ที่ดีก็คือ โยนระเบิดควัน <laughs> เขาจะได้ยิงเราไม่ได้ แล้วเราจะได้ยิงเขาได้ในบางจังหวะ ยังไงยังไงจะมีคนวิ่งดันหรือเปล่าอุ้ยมีคนเห็น แต่ว่าซ้ายต้องแตก ยังไงเนี่ยเหมือนซ้ายแตกแต่ไม่มีคนวิ่งมานั่นไงมีคนวิ่งมาครับผมแตกไปอีกหนึ่งเลยครับ และสำหรับใครที่เบื่อสาย sniper ผมโอ้โหบอกเลยว่าตัวปืนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นสาย ATK เล่นก็สนุกครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่สามารถปรับรูปแบบการเล่นได้ตามสไตล์ของแต่ละคนได้สุดๆไปเลย และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน Legendary กระบอกใหม่ล่าสุดกับปืน SPR 208 หนึ่งในปืน Marksman ตัวใหม่ผมเอาใจสาย snipe และเอาใจสาย ATK และเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ลองเล่นแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างสำหรับเจ้าปืนใหม่นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้นะ หรือเปิดกันแล้วได้ปืนใหม่กันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นั่นเอง และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ